ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วง เทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิป ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครนะคะที่อยากปรึกษา สามารถปรึกษาได้ที่ ไลน์ แอด barbiechisa นะคะ อืม ไลน์ แอด barbiechisa ได้เลยนะ ก็ เอ่อ บาร์บี้ คนที่เข้ามาใหม่เนาะ ขอแนะนำตัวนะคะ บาร์บี้จะเชี่ยวชาญหรือชำนาญสุดในเรื่องของรักสามเศร้าแล้วก็แฟนเก่านะคะ ใครที่มีปัญหาแฟนนอกใจ อันนี้เข้าไปดูรีวิวในชุมชนได้เลยนะคะ แฟนนอกใจนะคะ เป็นบุคคลที่สาม แฟนเก่าจะกลับมาไหม เลือกใครดี หรือว่าทำยังไงให้แฟนเก่ากลับมานะคะ ใครมีปัญหานี้ ปัญหาอื่นสามารถปรึกษาได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าพี่แค่ชำนาญในเรื่องนี้ที่สุดนะคะ ตามนี้เลย ส่วนใครที่อยากบูชาน้ำมันนะคะ นี่ของบาร์บี้เอง น้ำมันเสน่ห์ ลิป เสริมเสน่ห์ ดึง ดึงแฟนเก่ากลับมาแน่นอนนะคะ ถ้าใครที่แบบยิ่งเรียนจิตวิทยาด้วยนะคะ ยิ่งปังเข้าไปใหญ่เลย อันนี้ไม่ใช้ด้วยเล่ห์ก็ใช้ด้วยกล แต่มันไม่ใช่น้ำมันผีน้ำมันพรายนะคะ ใช้พุทธคุณในการสวดมนต์ ในการดึงจิตในการ manifestation นะคะ ถ้าเป็นน้ำมันผีน้ำมันพราย มันจะ manifest ไม่ได้นะคะ มันจะอยู่เฉยๆเขาก็รักแล้วอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้คือต้องเอาไปทำตามที่อาจารย์บอกมีบทสวดให้นะคะ เสริมเสน่ห์ จะบอกว่าเสน่ห์คือแบบที่สุดอะ เอาจริงๆ เรื่องเสน่ห์นี่คือที่สุดเลย คือแบบไม่อยากจะขิงอะแบบ โอ้โห คนลุมจีบอะพูดเลย ชอบใครก็ไม่นก คือไม่ได้แบบขิง แต่มันเรื่องจริง จริงๆ อืม ไม่ใช่ว่าแบบ เออ คือบางคนอาจจะพูดว่า ก็บาร์บี้สวยนี่ หรือว่าบาร์บี้แบบก็ดูดีอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ เหมือนแบบ มันก็เป็นปกติไหมที่จะมีคนเข้ามาจีบ แต่จริงๆไม่นะคะ แต่ก่อนคือ บี้นกมาไม่รู้จะนกยังไงอ่ะ จนเป็นพี่ผู้เชี่ยวชาญด้านนกเลยมั้ง คือแบบ ไม่งั้นบี้จะทำงานตรงนี้ไม่ได้หรอก คือบี้อกหักมาแบบโอ้โห จนพุนแล้วอ่ะ เออ จริงๆนะคะ พูดเลยว่าแบบมันปังมากจริงๆ ถ้าใครสนใจนะคะ แอดไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ แอด barbiechisa นะคะ ก็แอดมาเลยนะคะ ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับราศีธาตุไฟใช่ไหมอ่ะ มาดูกัน อ้าว คุณเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรือเปล่า มีการจบนะคะ มีการเลิกลา การจบความสัมพันธ์ แปดดาบ ใช่ อุ๊ย คนคนนี้ที่คุณจบมา คุณคิดว่าเขาคือคู่ด้วยนะ แปลกมาก คุณจบความสัมพันธ์กับคนที่คุณคิดว่า เขาคือคู่ของคุณแล้ว ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปนะคะ เอ ไม่มีความรู้สึกว่า ตัวคุณเอง สี่ สี่ถ้วย ห้าถ้วย ตัวคุณเองอ่ะ มันเป็นเพราะว่าบี้รู้สึกว่าคุณอาจจะไปจับได้ว่าเขามีครอบครัวแล้ว หรือว่าเขามีแฟนอยู่แล้วก็เป็นได้เหมือนกันนะ ใช่ นั่นน่ะคือ สาเหตุที่ ทำให้คุณและเขาอ่ะ จบความสัมพันธ์กันไป เป็นไปได้สูงมากนะคะ แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย นั่นแหละค่ะ ทำให้เขากับคุณมัน มันไปกันต่อไม่ได้ ต้องจบความสัมพันธ์กันไป แปดดาบ แปดดาบคือไพ่ของกลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึง คือพอรู้ว่า เออ เขานอกใจเราหรือว่าเขาทำไม่ดีกับเราอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันไป ไปต่อไม่ได้แต่ว่ายังรักอยู่นะคะ มันเป็นความ ความรู้สึกที่ว่า มันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เออ แล้วก็ อืม ไพ่เดอะซัน มีการอยากจะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็อยากจะเลิก คือมันสับสนอะว่าจะกลับไปดีไหม หรือว่าจะ จะจบความสัมพันธ์นี้ดี เพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้านะคะ เจ็บมากนะคะ คนคนนี้ทำคุณเจ็บมาก เพราะว่าคือคุณรักเขาถึงขั้นแบบ คุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้ แบบเป็นคนที่ อยาก อยาก อยากสานความสัมพันธ์น่ะ อืม อยากไปต่ออะ Five of Pentacles นะคะ ห้าเหรียญ แต่มันก็เหนื่อยอะ เหนื่อยเพราะว่าคือเขาก็มีครอบครัวแล้วไง ถ้าจะไปต่ออะ กลายเป็นว่าตอนเนี้ย ถ้าคุณไปต่อนะ คุณก็กลายเป็นเมียน้อย หรือคุณก็กลายเป็นชู้น้อย ของเขา เออ คือไปต่อไม่ใช่แบบ ไปแล้วเป็นตัวจริงนะ ไม่ใช่นะคะ ไปแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวจริงอยู่ดีอย่างเงี้ย เออ ก็คือเหมือนคุณลังเลใจอะ ให้เลือกระหว่างอิสระกับ กับกลับเข้าไปอยู่ลูปเดิมอะนะคะ กลับเข้าไปอยู่ในวงจรกรรมอยู่เดิมนะคะ ณ ตอนนี้พี่รู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจนะ คุณอาจจะตัดสินใจเดินออกมา แต่ว่าคือ มันเหมือนคุณกับเขาอาจจะยังมีความแบบยังคุยกันอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะเดินมาแล้ว แต่ว่าก็ยังคุยกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะในสถานะแบบ Friend with benefit เป็นเพื่อน เป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ใช่ใช่ใช่ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เอาจริงๆแบบดูเหมือนเขาไม่ค่อยพยายามในการที่จะมีคุณอยู่เลยนะ คือถามว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าคุณคือคนดีค่ะ คุณคือคนที่เข้าอกเข้าใจเขา คนที่มั่นคงกับเขา แต่คือเหมือนเขาอะไม่ได้ตอบแทนความดีหรือความรักของคุณได้ได้ดีขนาดนั้นอะ บี้มีความรู้สึกว่าเขาดีได้กว่านี้อีกอะ แต่เขาก็เลือกที่จะแบบ เออ ไม่ได้ตอบแทนอะไรขนาดนั้น เก็ตป่ะ เก็ตที่พี่พูดไหม หมายถึงว่าเขาอะใส่ใจคุณได้มากกว่านี้นะ take care คุณได้มากกว่านี้นะ ดูแลคุณได้มากกว่านี้นะ แต่เขากลับไม่ทำอะ เขากลับแบบ ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ไม่ได้พยายามอ่ะคือคุณจะรู้สึกได้นะว่าแบบ คนคนนี้ไม่ได้พยายามเพื่อคุณขนาดนั้นอ่ะ ไม่ได้พยายามในการที่มีคุณอยู่ในชีวิตขนาดนั้นอ่ะเอาจริงๆอืม ประมาณนี้นะคะ คือถ้าเขารักเราอ่ะเขาก็ต้อง แบบควรพยายามกว่านี้ปะ แต่เขากลับไม่พยายามเลย อ่ะคุณเอายังไงต่อไป มันขึ้นอยู่กับตัวคุณน่ะว่า ว่าคุณจะเอายังไงคุณจะอดทน แต่พี่รู้สึกว่าจริงๆควรเริ่มต้นใหม่เป็นด้วยความเป็นโสดนะความอดทนนะมันไม่ได้อดทนเพื่อให้คนคนนึงเปลี่ยนเพื่อเราแต่ว่ามันเป็นการอดทนเพื่อ เพื่อตัวเราเองได้มีอิสระอืม ความอดทนนะที่นี้อ่ะมันเป็นความอดทนแบบ อดทนเพื่อที่จะแบบมีอิสระในความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย เพราะว่า คือคุณอยู่ต่อไปอ่ะ ความสัมพันธ์มันก็เป็นรักสามเศร้าอยู่ดีคือถามว่าเขารักคุณไหมพี่ว่าเขาอาจจะมาพูดกับคุณนะว่าเออเขารักคุณนะคุณคือคนที่เข้าใจเขาที่สุดหรืออะไรก็ตามแต่แต่ว่า ท้ายที่สุดอะวิว่ามัน มันเป็นรักสามเศร้าอะคือทนไปมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นหรือทนไปเขาก็ไม่ได้แบบ เลิกกับกับคนของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวอะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ต้องแบบกังวลนะใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวแบบ ไม่รู้จะเลือกทางไหนอย่างเงี้ยก็มาปรึกษาบี้ได้นะคะ คืออย่าไปคิดมากนะอืม บี้แค่พูดตามตรงตามจริงเท่านั้นแหละ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณอีกอะ เจ็ดดาบเอาจริงๆคนคนนี้นะ พูดสิ่งที่เขาพูดนะมันเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าตัวคุณเองน่าจะรู้อยู่แก่ใจแบบ น่าจะรู้นิสัยของคนคนนี้ดีนะว่าคนเนี้ยเขาไม่ได้แบบ นิสัย อะไรขนาดนั้นอะแบบเขาดูเป็นคนที่ ใช้คำว่าอะไรอะไม่ซื่อสัตย์อย่างเงี้ยหรอ ก็จริงนะคือบี้มีความรู้สึกว่าตัวเขาอะ มีคำพูดแบบมีวิธีการพูดหวานล้อมเพื่อให้คุณน่ะยังอยู่ตรงนี้ เขาใช้แต่คำพูด เก็ตป่าว่าเออเขารักคุณยังไง คุณดีกับเขายังไง เขาไม่ได้รักคนนั้นนะ จำเป็นจะต้องอยู่หรือว่าอะไรก็ตามแต่คือชักแม่น้ำทั้งแปดล้านแปดสิบสี่ เอ่อสายมาคุย ยกเว้น คือเขาทำทุกอย่างยกเว้น พิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขารักคุณจริงๆอ่ะ เก็ตใช่ปะ ทำทุกอย่างเลยอะ แต่แบบไม่เคยแบบพิสูจน์ให้คุณเห็นเลยว่าเออเนี่ย รักคุณจริงๆนะ เออ ไม่รู้สิ วี่รู้สึกถึง ถ้าคุณยิ่งโสดอะ วี่ว่า อ่า ถ้า ถ้าจะพลิกเกมนี้นะ ทำยังไงให้เขาสนใจคุณมากยิ่งขึ้นอะ ถ้าคุณยิ่งโสด แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็บางครั้งคุณอาจจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองอะ ได้มีคนใหม่ๆเข้ามา ถ้าคุณยิ่งโสด มีตัวเลือกนะคะ ดูแบบ ดูน่าค้นหา ดูแบบมีตัวเลือก มีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย คือพี่มองว่าเดี๋ยวคนคนนี้จะกลับเข้ามา หรือกลับเข้ามาหึงหวงคุณ หรืออะไรแบบเนี้ย จริงๆ แต่คุณจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอะ คือคุณจะต้องไม่ต้องแบบยอมไปเป็นของตาย คือรู้สึกว่าเดินออกมาเถอะ แล้วก็อาจจะแบบ ถอยห่างความสัมพันธ์เนี้ย สัก สักก้าวหนึ่ง เพื่อที่จะแบบ ทบทวนตัวเองด้วยว่าจริงๆแล้วตัวเราอะต้องการอะไรกันแน่อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะได้คำตอบในสิ่งที่คุณต้องการเนาะว่า คุณต้องการอะไร ในความรักความสัมพันธ์ คุณ คุณมองหาอะไรอะไรอย่างเงี้ย มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ของธาตุไฟนะคะ ไม่คุณก็เขาเนาะ แต่คุณก็ต้องเป็นธาตุไฟอยู่แล้ว มีราศีพฤษภค่ะ กัน อุ้ย พิจิกค่ะ แล้วก็ มีนสิงห์ พฤษภกัน พิจิก มีนสิงห์ มาดูข้อความกันนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา เธอสวยเธอหล่อมากในสายตาฉัน จะโกรธอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะ ฉันคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของเธอ การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด จะดีแค่ไหนหากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งหนึ่ง แล้วก็หลับตาคราใดก็เห็นแต่หน้าเธอ โอเคนะ ใครที่อยากปรึกษานะคะ มีปัญหารักสามเศร้าแฟนเก่า เอ่อ อยากซื้อของอยากเรียนคลาสไหนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยที่แอดวาวิชิสานะคะ คอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะ ถ้าตรงยังไงนะคะ รีวิวให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย